ท่อน้ำเลี้ยงนี่ไม่มีเลยสักบาทเดียว ผมไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากเสี่ยวจางแม้แต่บาทเดียวนะวันฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ ช่วยให้ความยุติธรรมกับนักลงทุนต่างประเทศทุกคนนะครับผมขอเรียนว่า เอ็ม บี ไอ เนี่ย เข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างถูกต้อง จริงๆเรื่องนี้เนี่ยผม เฝ้ารออยู่หลายวันนะครับนั่งดูว่า เหตุการณ์มันจะไปอย่างไร ส่วนที่มาพาดพิงผมนะครับขออนุญาต กราบเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนว่า ข้อหนึ่งก่อนนะครับให้ทุกคน วางใจให้เป็นกลาง นะครับ ให้ทุกคนโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะอย่าอย่าพยายามเสี้ยม เพราะว่ามันเป็น เรื่องละเอียดอ่อนเป็นความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับมาเลเซียด้วย นะครับผมขอเรียนว่า เอ็ม บี ไอ เนี่ย เข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างถูกต้อง ตัวเขาเข้ามาถูกต้องด้วย เขามีวีซ่ามีพาสปอร์ตมี work permit เขารายงานตัวต่อ ตม.ทุกสามเดือนด้วย นะครับ เพราะถ้าเขามีคดี ทำไมเขาต้องเข้าเมืองไทยได้ นะครับ อย่างนี้สำหรับผมนั้นผมเรียนว่าอย่างนี้ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่ผมเป็นคนสงขลาคนหนึ่ง นะครับ ใครก็ตามที่เข้ามาในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว หรือเป็นนักลงทุน เป็นหน้าที่ผมโดยตรงนะครับที่ต้องอำนวยความสะดวกทุกเรื่อง เพราะว่าการมาลงทุนในบ้านเรานั้น อย่างน้อยคนไทยได้ทำงาน แล้ว เมื่อก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย เอ็ม บี ไอ มาแล้วก็นำนักท่องเที่ยวมาปีหนึ่งเป็นหมื่นคน ถามว่ามาจับจ่ายใช้สอย มากระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนผมว่ามีมูลค่ามหาศาล นะครับเพราะการที่ผมให้ความอำนวยสะดวกเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะ เอ็ม บี ไอ นะครับทุกคน ที่มาลงทุนในประเทศไทยผมต้องอำนวยความสะดวก นะครับและผมเช็คแล้วความผิด ไม่ได้มีในประเทศไทยแม้แต่เรื่องเดียว นะครับ แล้วถามว่าเขามาลงทุนในบ้านเราเนี่ยมาสร้างโรงแรมมาสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ถามว่าเขาเอากลับไปประเทศเขาได้ไหมไม่ได้เลย นี่คือความเจริญที่ ติดอยู่กับประเทศไทยเพราะฉะนั้นฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ ช่วยให้ความยุติธรรมกับนักลงทุนต่างประเทศทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะคนนี้ ทุกคนเรื่องอย่างนี้มันละเอียดอ่อนมาก ก็ผมคงไม่พูดถึงนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมอยากขอความยุติธรรมให้กับนักลงทุนทุกคนที่มาจากต่างชาตินะครับถ้าผิดก็ว่าไปตามกฎหมายได้เลย ท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยไม่มีเลยสักบาทเดียว ผมไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากเสี่ยวจางแม้แต่บาทเดียวนะ อย่าว่าเป็นล้านเป็นสองล้านสิบล้านเลย บาทเดียวผมไม่เคยได้ เพราะว่าผมพิสูจน์ได้ว่าผมไม่ได้เกี่ยวโยงไม่ได้เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ผมเลยล้านเปอร์เซ็นต์เขามาโดยชอบ มีเข้าออกถูกต้อง มีวีซ่า มีพาสปอร์ต มี work permit ไม่มีการกระทำผิดในประเทศไทยใด ๆ เลย ส่วนที่ว่าจะมีความผิดต่างประเทศ ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่มีใครรู้ได้ เพราะฉะนั้นผมให้พี่น้องชาวไทย โดยเฉพาะพี่น้องสงขลา มั่นใจสบายใจได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่น้องอาจจะ ฟังข่าวอยู่ข้างเดียวนะครับ แต่ผมเรียนยืนยันว่าไม่กระทบแน่ๆ และอย่างผมไม่ไม่รับเป็นท่อน้ำเลี้ยงเด็ดขาด